ปู่ใจดีให้เงินฉัน เจ็ดสิบ คุณย่าใจดีให้เงินฉัน หกสิบ คุณตาใจดีให้เงินฉัน ห้าสิบคุณย่าใจดีให้เงินฉันสี่สิบ คุณพ่อใจดีให้เงินฉัน สามสิบ คุณแม่ใจดีให้เงินฉัน ยี่สิบ ฉันมีเงินหลายสิบ ฉัน ไม่ อุบอิบ ฉัน หอหยิบ สี่สิบ ฝากแม่ทำบุญ ฉันเห็นช้างตัวใหญ่ ฉันเห็นช้างตัว โตกว่าม้า ฉัน เห็น ม้าตัวโต กว่าหมู ฉันเห็นหมูตัวโตกว่าแมวฉันเห็นแมวตัวโตกว่า ตุ๊กแก ฉันเห็นตุ๊กแกตัวใหญ่โตกว่าจิ้งจก ฉันเห็นจิ้งจกตัวโตกว่า แมว โอเอโล ฉันเห็น แมแมว วอ อัวนอวน แม่เริ่มใหม่ได้ไหมอ่ะอันนี้ลบทิ้งอันนี้ลบทิ้ง
ไหนครับ ไหนครับ ไหนไหนเห็นแมวอะไรครับ
แมวอะไรอ่ะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่
ไหนเห็นแมลงวันนะลูกเห็นฉันเห็นแมลงวันลูก
ยกมือทันควัน
อ๋อ
ไล่มันทันที
จบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ